อันนี้อยู่ที่สวนละไม เย้
ถึงแล้ว สวัสดีค่ะ <laughs> ก็วันนี้อ้าว
ตอนนี้ เราอยู่ที่ สวนละไม
<laughs> เราอยู่ที่จังหวัดระยองนะคะ เรามาเที่ยวรถบ้าน
ใช่
มาพักรถบ้าน1คืนเนาะเราจองเป็นแบบรถบ้านเอาไว้ ก็เดี๋ยวตอนนี้เช็คอินแล้ว แล้วก็เดี๋ยวจะพาไปเที่ยวสวนดอกไม้ข้างบนนะ ตอนนี้มีทุ่งดอกคอสมอสนะคะกำลังบานเลย ไป ตามไปดีกว่า
นี่ต้องเป็นจุดขายตั๋วนะคะ นี่ขายตั๋วเท่าไหร่คะ
150
150
<laughs>
แต่ถ้า
คนละ 150แต่ว่าถ้าว่าพักที่นี่ก็คือมันจะลดเหลือคนละ100บาทนะคะ
ใช่ จุดสังเกตจุดขายตั๋วก็คือ มีคุณลุงคนนี้เฝ้าอยู่ แล้วก็มีน้องเสือคนนี้ นี่แต่มันก็เขียนชัดแหละว่าจุดจำหน่ายบัตร
อันนี้เดี๋ยวเรารอขึ้นรถรางนะคะ เพื่อที่จะไป เข้าไปในสวน รถจะออกทุกเท่าไหร่นะ ครึ่งชั่วโมง อันนี้เรารอรอบบ่าย 3เนาะ อีกประมาณ5นาที อ๋อเขาเรียกแล้วไปกันเลยค่ะ
ค่ะ อันนี้เป็นบัตรเข้าชมสวนดอกไม้นะคะ แต่ว่านี่เขาฉีก ส่วนนั้นไปแล้ว ตั๋วไปแล้ว
ฉีกหางตั๋ว
ใช่ แต่อันนี้มันเขียนว่าตั๋วที่จะไปเข้าฟาร์มนี้ แล้วก็ตรงส่วนกลางเขาให้เก็บไว้นะคะ ไว้เป็นบัตรส่วนลดได้ ส่วนลดร้านอาหาร
ฟังเสียง
ตรงแก่ตรงนู้น ตรงใกล้ที่เช็คอิน ตอนนี้เราขึ้นมาข้างบนสวนดอกไม้แล้วนะคะ ลงจากรถรางและ นี่เป็นสวนดอกคอสมอส เห็นไหมเห็นไหม แต่ว่าดูไกลแล้วสวยมากเลย
โอเค เดี๋ยวขอตัวไปถ่ายรูป
ใช่
ก่อน ตอนนี้แดดแรงมาก
ตรงเนี้ยดอกคอสมอสตรงนู้นก็มีนะที่จริงอ่ะ
ไปแล้ว
ไป
เดี๋ยวเอารูปมาฝาก ที่พักของเราเนาะเป็นรถบ้าน
รถบ้าน
รถบ้าน
เราไม่ได้อยู่ใกล้ๆริมน้ำอะเต็มก่อนหลังสุดท้ายที่จองได้คือหลังนี้
เออ ขายไงวะ
เปิดได้ไหมจ๊ะ
กีตาร์มา
A few moments later.
นอกจากนี้เขามีจักรยานให้ด้วยนะคะ บ้านละ2 คัน
นี่คือวิธีการใช้จักรยานที่ถูกต้อง
อาหารเย็นของเราวันนี้มีชุดบาร์บีคิวหมู ส้มตำปูปลาร้ารสแซ่บ และของโปรดนะคะ ปีกไก่ทอดไปลุยกันเลย ก่อนออกเดินทางเราแวะกินอาหารเช้าของที่นี่ก่อน จะเป็นบุฟเฟ่ต์แล้วก็มีอาหารจานหลักให้เลือกคนละหนึ่งอย่างนะคะ หลังจากกินกันอิ่มแล้วเราก็ออกเดินทางไปต่อกันเลยค่ะ
ตอนนี้เราอยู่ที่ท่าเรือแหลมบาลีฮายและเราได้จองเรือสปีดโบ๊ทไว้ เรือกำลังจะออกแล้ว เราต้องรีบไปขึ้นเรือก่อน ไว้ไปเจอกันที่นู่นนะคะ
ตอนนี้เราอยู่ที่เกาะไผ่แล้วนะคะ เรานั่งเรือสปีดโบ๊ทแบบ join group มาคนละ 899 บาท แต่วันที่เราไปเป็นวันธรรมดา ไม่มีคนมา join trip ด้วย เลยได้มาแบบส่วนตัวส่วนตัวค่ะ นี่นะคะคุณลุงคนขับเรือไปทำปลาซาซิมิมาให้ระหว่างที่เราเล่นน้ำกันค่ะ มาลองกันเลย
รสชาติเป็นยังไงบ้างคะ อร่อยไหม
ยังไม่ทันเข้าปากเลยค่ะ อร่อยไม่คาวเลยค่ะ
อันนี้เป็นปลาสายย่างนะคะ ลุงเขาย่างมาให้
ลุงบอกว่าให้บีบแล้วหนังก็จะหลุดโอ้นี่ไงหลุดมาแล้ว
บีบยังไงวะ
ก็บีบขึ้นอย่างเงี้ย
อ๋อ เป็นแผ่นๆเลยอ่ะ
จ้า
<laughs> เยอะมาก ไปกินก่อนนะ
ต่อค่ะ
ชิง
นี่เรากำลังจะไปดำน้ำ ตอนนี้คือเราอยู่เกาะไผ่แต่เป็นอยู่หน้าหาดเกตนะคะ ถึงหาดนวลแล้วเราจะดำน้ำตรงนี้นะคะ
พระอาทิตย์เริ่มคล้อยแล้ว ได้เวลาจากกันอีกแล้วนะคะ คลิปนี้คงเป็นคลิปเที่ยวแบบจริงจังคลิปสุดท้ายก่อนจะเกิดการระบาดโควิด-19 รอบใหม่ และการมาเที่ยวครั้งนี้ก็ทำให้เราได้เห็นชาวบ้าน ผู้คนที่ออกมาทำมาหากิน นักท่องเที่ยวที่ออกมาเดินทางเหมือนเรา และหวังว่าในอีกไม่ช้าสถานการณ์ต่างๆมันจะดีขึ้นอีกครั้ง เพื่อให้เราได้เห็นรอยยิ้มของผู้ร่วมเดินทาง หรือรอยยิ้มของตัวเองแบบนี้เหมือนเดิม สุดท้ายก็ฝากติดตามคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ เราก็ยังจะทำคลิปออกมาเรื่อยๆ แต่อาจไม่ใช่การพาเที่ยว จะเป็นแบบไหนรอชมได้เลยค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กันด้วยนะ บ๊ายบาย